สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีมิตรรักนักปั่น ตอนนี้อยู่ในเกม Slot Roma นะครับผมวันนี้ Money Easy Channel ทุนน้อย100 บาทนะเพื่อนๆ ผมถือเข้ามา100 บาทอีกแล้ว เรา เล่นตามสไตล์เรานะ เบ็ด สักประมาณ15 บาทผมว่าน่าจะ เหมาะนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปเราลุยเบ็ด15 บาท โอ้ เอ้ยกด2ทีว่ะเฮ้ยโลมา5ว่ะเฮ้ยต่อ combo ครับ free spin ไหม เอาอะไรลงวะ โอ้โหเกือบ Bigwin เลยนะ กด2ทีนะเพื่อนๆโอ้โห มาดีถือว่ามาดีนะ เกือบเต็มจออีกแล้วนะเพื่อนๆ เฮ้ยโลมาดีว่ะ เฮ้ย3 combo ครับ3 combo ต่องุน ต่อใจกันเลยไหม มาเปล่า free spin อะไรก็ไม่ใกล้เคียงเลย เราจะ ไปต่อได้ bet ไหนดีวะ ไป มันยังมาอยู่เนาะ นั่นไง เป็นลางสังหรณ์นะเพื่อน ไป สวยปาดอยู่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า bet 15 บาทมันให้เราเยอะไปนะแล้วก็ มันให้ต่อเนื่องไงเพื่อนๆเมื่อกี้เลย ต้องชะงักคิดอ่ะผมคิดไปแล้วว่าเออโหเกือบว่ะ เกือบสุดนะ สวยครับ ล้างมงกุฎนี้โอเคเลย ไม่ต่อไม่ต่อ โอ้แต่เปิดนี้ก็100เลยนะเพื่อนๆ100ทุนเรา ถือมา100โอ้โหเรา กดเบ็ดเมื่อกี้30 บาทนี้ โอ้บวกขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะเพื่อนๆ มา เฮ้ย หมุน5เลยอ่ะ เสียดายแจกันวะ ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยก็เงียบว่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย สวยเลยนะ เมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย120เลยว่ะ300แล้วนะเพื่อนๆ330 บาทนะ มันกำลังแจกเลยอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็น เพื่อนๆนี่ผมแนะนำให้ถอนนะครับ แต่ผมขอกดอีกหน่อย ดูเชิงซิว่า ช่วงมันกำลังให้นะเพื่อนๆ มันต้องอันนี้ว่ะ มันต้อง ขึ้นเบ็ดสู้อ่ะเพื่อน อย่างน้อยก็ปาดนะ โอ้ นึกว่าจะต่อ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เบ็ด30เลยนะเว้ย ถอยก่อนเพื่อนๆ ไม่ไหว เดี๋ยวมันดูดเนาะ โอ้โห โอ้ มันแจกอยู่ที่เบ็ด15ว่ะ เพื่อนๆ ผม กด30นี่ก็ปาดนะ แต่ว่า มัน ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ กำไรนิดหน่อย ไม่ต่อคอมโบ ไปสู้30เพื่อนๆ สวยนะ ปาดโล่4นะครับผม สวยครับ สวย เอ้า เฮ้ย มงกุฎว่ะ เฮ้ย200 200เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้480เพื่อนๆ เอ้ย มงกุฎว่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะว่ามงกุฎจะลงอะไรนะ แต่ว่าเฮ้ยมันจ่ายแพงว่ะ เพื่อนๆ เบ็ด30เนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวถอยผมขอปรับให้มันถึง500ถ้วนนะเพื่อนๆ จะได้ปิดคลิป ผมขอถอนสัก500ก็พอแล้ว จริงๆ แนะนำจะให้ถอนตั้งแต่300แล้ว โห เมื่อกี้ก็มาแล้วเนาะ ดูสิ เฮ้ย บาท5อะไรวะ เฮ้ย ขึ้นเบ็ดแล้วมาว่ะ เมื่อกี้ผมว่าขึ้นมาจาก15นะเพื่อนๆ ที่30แล้วได้มงกุฎ4ตัวเมื่อกี้อ่ะ อีก10บาทว่ะ จะได้ป่าวะ10บาทเนี่ย อ้าวโอเค เกินแน่นอน โอ้โห สวยหรูนะ โอเค สรุปก็ผมจะถอนที่500ครับผมเพื่อนๆ วันนี้ก็ Money Easy Channel ทุนน้อย100บาทนะ ประสบความสำเร็จครับผม ผมถือทุนเข้ามา100บาท ถอน500นี้ก็ ผมว่ากำไรเยอะ เยอะพอประมาณนะ ขอบคุณที่รับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ว่าอยากดูแบบไหน อยากดูอะไรได้นะครับผม วันนี้บ๊ายบาย